เราบอกว่าถ้าสั้นลงจะแก่ลงใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สั้นลงนะมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกหมายความว่าไงเราไม่แก่ลงนะเรากลับหนุ่มสาวขึ้น
เราทราบถึงเรื่องของเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเทโลเมียร์เดี๋ยวนี้นะคะคนเนี่ยเข้าสู่วัยผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะแต่ว่าหลายคนยังมีกำลังทำงานอยากจะให้ตัวเองเนี่ยกระฉับกระเฉงกระปรี้กระเปร่านะคะเขาควรจะต้องทำอย่างไรคะ
ใช่ เรารู้จักพักผ่อนไม่ทำงานมากไปไม่เครียดไปตลอดเวลานะครับออกกำลังกายสม่ำเสมอของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถทำให้เทโลเมียร์ไม่สั้นลงกว่าปกติเราก็จะสามารถที่จะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็สดใสสามารถทำประโยชน์ให้กับสังคมต่อไปได้เรื่อยๆ
คือว่าเมื่อเราเกิดมาเนี่ยเราจะมีจำนวนเทโลเมียร์
ประมาณ 10,000 base pair
10,000 ถึง 15,000คู่ base pair
เขานับเป็น base pair นะครับที่ปลายเทโลเมียร์เขาจะนับความยาวของเทโลเมียร์นี่เป็น base pair
ค่ะ
ประมาณ 10,000 นะครับ
ค่ะ
จะสั้นลงอย่างรวดเร็วในช่วงที่อายุน้อยก็เพราะว่ากิจกรรมของร่างกายของเรามีเยอะมันจะสั้นลงมากในช่วงต้นๆของวัยสั้นลงช้าในช่วงหลังของวัยนี่ถ้าหากจะเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้ชัดแล้วก็วัดได้ดีตอนที่เรามีอายุมากเราเนี่ยทำงานวิจัยเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายแล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่มากขึ้นโดยการกระตุ้นเซลล์ที่ปัจจุบันนี้คนรู้จักกันทั่วไปคือ killer T cell เซลล์เนี่ยเราให้มันเกิดขึ้นจากการใช้นวัตกรรมสารสกัดธรรมชาติของเรามังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกนี่แหละครับ เราใช้แล้วมันก็จะสามารถไปกระตุ้นเซลล์ทีพิฆาตมันมีมากขึ้นแล้วเราใช้นวัตกรรมเนี่ยในการจัดการกับปัญหามะเร็งเราก็ได้มีการทดสอบตั้งสมมติฐานแล้วก็พิสูจน์สมมติฐานตรงนั้นภายใน8สัปดาห์ความยาวของเทโลเมียร์นี่เขาเฉลี่ยแล้วยาวขึ้น408 base pair ยาวขึ้นนะครับเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าสั้นลงจะแก่ลงใช่ไหมอันนี้ไม่ได้สั้นลงนะมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกมันยาวขึ้นอีกหมายความว่าไงเราไม่แก่ลงนะเรากลับหนุ่มสาวขึ้นการสั้นลงโดยเฉลี่ยของคนเนี่ยสั้นลงอยู่ที่ประมาณ70 base pair ต่อปี
ต่อปี
ของเราใช้เวลา8สัปดาห์ มันยาวขึ้น408 base pair ต่อปีทั้งหมด408 base pair
อาจารย์คะนวัตกรรมนี้เราเรียกว่านวัตกรรมวัฒนชีวาใช่ไหมคะ
ครับชื่อมันบอกนะฮะว่ามันคืออะไรนะ
ค่ะ
วัฒนชีวานะครับ
ใครบ้างคะที่ควรจะใช้สารสกัดจากธรรมชาติ5ชนิดนี้
คำตอบคือทุกคน
ทุกคนเลยนะคะอาจารย์
ทุกคนจริงๆหนุ่มสาวก็ใช้ได้นะแล้วก็คือแต่ว่าเราจะไม่ย้อนวัยนะเพราะย้อนวัยหนุ่มสาวไม่ได้ก็เพียงแต่ชะลอวัยชะลอไม่ให้มันแก่ลง
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนตรงนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าในการสร้างความยาวของเทโลเมียร์เนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังถ้าหากว่าเราไปสร้างความยาวเทโลเมียร์โดยไม่เลือกในร่างกายของเราเนี่ยมันจะมีเซลล์มะเร็งเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็งถ้าเราไปสร้างความยาวของเซลล์ที่พร้อมจะเป็นมะเร็งเซลล์นั้นจะกลายเป็นเซลล์มะเร็งที่อมตะเป็นปัญหาเลยนะครับคนที่จะใช้นวัตกรรมเทโลเมียร์เนี่ยก็จะต้องระมัดระวังสิ่งนี้แต่ของเราเนี่ยเรามั่นใจอยู่เพราะว่าเราพัฒนาจากสิ่งที่เราสร้างภูมิคุ้มกันแล้วแก้ไขปัญหาของคนที่มีปัญหาจากภูมิคุ้มกันน้อยแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้
ค่ะ
เราก็เชื่อว่ามันจะไม่มีปัญหาของการที่ใช้แล้วทำให้เซลล์มะเร็งกลายเป็นเซลล์ที่มีความมีอมตะ
มีความเป็นอมตะ
แต่เซลล์เหล่านั้นจะถูกทำลายซะก่อนนะฮะแล้วเซลล์ที่เหลือก็มีการสร้างเทโลเมียร์เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นปลอดภัยจากตัวนี้แน่นอน